สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ทรายก็มาทักทายในช่วงเช้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นโสร่งไหมบ้านนะคะ เป็นงานโบราณสะสมนะคะ ก็ได้แยกออกส่วนหนึ่ง ไปตัดกระเป๋านะคะทรายก็จะมีกระเป๋าในอนาคตนะคะทรายเอาไปตัดลายชิ้นอยู่นะคะ คัดงานที่สวย ซึ่งเป็นเนื้องานดีเอาไว้ให้ FC นั้นได้เลือกซื้อนะคะ วันนี้ก็มี 9 ชิ้นงาน บางชิ้นงานอาบน้ำยาแล้วนะคะ เป็นไหมบ้านสวมใส่สบายนะคะ แล้วก็ทอมือด้วย การตีเกลียวนั้นของโบราณจะตีเกลียวสวยนะคะ คือการใช้ด้ายสองเส้นในการพัน หลังจากที่พันตีเกลียวเสร็จแล้วก็จะเอามาทอนะคะ เพื่อให้เกิดความเงาสวยนะคะ เวลาเจอแดดนุ่งโสร่งจะมีความพิเศษข้างในนะคะ เพราะว่าการตีเกลียวทำให้เกิดความเงามันสวยเวลาเรานุ่งนะคะ มีความพิเศษสวยเรียบหรูนะคะ ทุกชิ้นงานนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายการตีเกลียวนั้นก็ต้องเก่งด้วย สมัยก่อนนั้นจะมีพิถีพิถันมีความปราณีตมากสำหรับงานทอแบบโสร่งนะคะ แล้วก็ทอมือด้วยนะคะ เนื้องานไหมบ้านสวมใส่สบายนะคะ ราคานั้นก็ 1,950 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ พร้อมที่จะใส่ได้เลยนะคะ สนใจชิ้นไหนสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไร ยินดีให้คำแนะนำนะคะ ขอบคุณสำหรับ FC นะคะที่ได้ช่วยซื้อผ้าไหมนะคะ ขอให้มีความสุข แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ชอบที่ไหนทักทายมาได้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับ FC ที่น่ารักมาตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการรับชมนะคะ